ไปทำงานอีกแล้ว ไป ไปทำงานกัน เราจะไปทำงานกัน เย้เย้เย้ อ้าว เดี๋ยวนะ ฉันเป็นนักเรียนนี่ ฉันจะไปทำงานได้ยังไง โอ๊ย ฉันนี่ประหลาดจริงๆเลย เฮ้ย ไหนเขาบอกว่าจะซื้อบ้านใหม่ให้ฉันไง เฮ้ย พี่ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาบอกจะซื้อบ้านใหม่ให้ฉัน ฉันว่าเขาต้องโกหกแน่ๆเลยอะ ไปโรงเรียนกันทุกคน ไป ไปโรงเรียนกันเถอะ เฮ้ย ว้าย รถ โอ้ย สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน เฮ้ย นั่นครูนี่ วิ่งตาตื่นมาเชียว คุณครูไปเกย์ใครมาเหรอ หืม ฮะ คุณครูทำไมไม่ข้ามตั้งแต่ตรงนั้นล่ะ คุณครูอยากเกย์เพื่อนหนูเหรอ OMG ไปกันเถอะ แหม นี่นะคะ ผอ.ยากุซ่าของเราอะค่ะ สักวันเราจะหลอกเอาเงินเขาให้ได้เลย ไป ไปกันเถอะ อ่ะ เดี๋ยว ฉันว่าฉันขี่เข้าโรงเรียนเลยแล้วกันนี่ ไป นี่เธอมันปิดก่อนแล้วนะ เฮ้ย เธอทำอะไรอะ เรื่องของฉันอย่า ฉันจะวางจักรยานไว้ตรงนี้แหละ เออ ไม่ต้องให้ใครเข้าห้องมานะคะ อ่ะ โอเค เราก็รอกันเถอะ รอรุ่นพี่มาเรียนเนาะ โอ้ย วันนี้ฉันต้องไปสร้างบ้านให้กับคนที่ฉันชอบนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้เงินไปโรงเรียนฉันนี่ โอเค ได้เงินไปโรงเรียนแล้ว แต่ฉันมีตั้ง 7,000 ฉันจะไปสร้างบ้านให้เขานะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน บ้านผู้หญิง โอ้ นี่ไงบ้านผู้หญิงคนนั้นนี่อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวฉันจะโทรถามคนมาสร้างบ้านให้แล้วกัน ฮัลโหลครับ ครับ ครับ มาสร้างบ้านให้หน่อยครับ ใช่ครับ หลังที่มีรถสีชมพูแล้วก็มีดอกกุหลาบครับ ครับ ครับ ฝากด้วยนะครับ เอาละ ฉันสร้างเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าฉันจะไม่ให้พวกเธอดูหรอกนะ เพราะว่าฉันจะเซอร์ไพรส์แฟนของฉันยังไงล่ะ ย่าฮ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 ่า โอ๊ย ใครให้มาเดินกลางถนนเดี๋ยวก็โดนรถชนหรอก อุ๊ย ฉันเผลอสปอยบ้านไปนิดนึงนะ เดี๋ยวฉันจะให้สถาปนิกมาสร้างโรงเรียน แต่ว่ายังดีกว่าล่ะ ไปไป โอ๊ย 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 สะดุดมาก โอ๊ย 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 เหมือนโดนเกย์เลย โอ๊ย ครูเนี่ยยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย โอ๊ย น่ารำคาญจริงๆเลย นี่มันก็เลิกเรียนแล้วนะเนี่ย ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่า 4 โมงแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงมา เพื่อนๆเขาไม่ค่อยชอบอยู่ห้องเรียนหรอก เดี๋ยวเขาก็มาจักรยานฉันมาพอดีดีจังเลย กลับบ้านดีกว่า ไหนดูซิว่าแฟนฉันจะสร้างบ้านให้หรือเปล่า เขาบอกว่าเขารออยู่ โอเค เย่ อุ๊ย ผู้ชายคนนี้ สวัสดีค่ะผอ. เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไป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 กันเถอะ โอ๊ย ผมชี้ตรงจริงๆเลย อุ๊ย รถนี่ นั่นขโมย โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ เด็กดูเยอะนะคะ โอเค เย่ นี่ไงรุ่นพี่ สวัสดี รุ่นพี่ตามฉันมา โอเคก็ได้ เธอมีจักรยานคนเดียวเลยนะ ฉันต้องวิ่งเนี่ย เฮ้ย ทำไมบ้านสวยจังเลยเนี่ย แหงสิ ฉันสร้างให้เลยนะเนี่ย อุ้ย สวยจังเลยอ่ะ รุ่นพี่ขอบคุณค่ะ โอ๊ย จักรยานยกล้อ OMG OMG มาก ไหนดูสิ รุ่นพี่ โอ้ยโอ้ยมาแล้ว เข้าไปดูกันเถอะค่ะ เออเออเข้าไป เข้าไป โอ้ยเหนื่อย ว้าว สวยมากๆเลยอ่ะ สร้างวันเดียวเสร็จเลยเหรอนี่ ว้าว ว้าว สวยมากเลย โอ้ไหนห้องน้ำก็เหมือนเดิม นี่ห้องนี้ก็เหมือนเดิมนะ นี่ ว้าว สวย ว้าว ว้าวโอ้ยเธอหยุดว้าวได้แล้ว ก็มันสวยนี่ค่ะรุ่นพี่ว้าวมาก ว้าวซ่า เออเออฉันรู้มันสวย เฮ้ยดีจังเลยอะไหนดูห้องนอน OMG ห้องนอนสวยมากวันนี้ต้องให้รางวัลไปเดทกับพี่แล้วนะคะนี่ไปใส่ชุด ใส่ชุดอันนี้ไปละกัน อย่าอย่าอย่าก็จะใส่ชุดน่ารักน่ารักไปอะใส่ชุดนี้แล้วกัน ไปกันเลย โอเคไปกัน โอเค ใครจะเป็นคนขับ เธอนั่นแหละ ฉันอุตส่าห์สร้างบ้านให้แล้ว รุ่นพี่ก็มาสิ ไปป่ะ เฮ้ย รอก่อน รอรุ่นพี่ก่อนก็ไม่ได้ อะไรอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยรุ่นพี่นี่ก็ ไหนรอตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย จอดรถขวางทางคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้โหฮ่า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 รุ่นพี่ไม่ตามมาเองชักช้าจริงๆเลย เฮ้ย รุ่นพี่น่ากลัวจังเลยคะ รุ่นพี่ อะไร ตามมาดิ เอ้า ชกเลย นี่แน่ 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 โอ้ย หยุดนะ เดี๋ยวต่อยเลย โอ้ย ขอโทษค่ะ กอดนะคะ กอด กอด โอเค กอดแล้ว ป้าป้าไปกันเถอะ โอเคก็ได้ นี่อุตส่าห์จอดรถไว้ตรงนี้เลย รถไม่ผ่านมาหรอกค่ะ นี่หยุดนะ คุณพี่จะหยุดอะไรคะ ไปกินราเมงกัน เฮ้ย เธอ วันพรุ่งนี้มันจะมีตลาดมานะ จริงเหรอ ใช่แล้วล่ะ ไปไปกันเถอะ โอเคค่ะ รุ่นพี่ นั่งกินข้าวกันนะคะ รุ่นพี่ กินโอมากาเสะ 1,600 เลย หยม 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 โอเค สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ มาเดทกับรุ่นพี่และสร้างบ้านนะคะ บายค่ะ